วัสดีครับอาร์ตออนทัวร์วันนี้ เราจะพาไปอัปเดตตลาดกีบหมูครับผม เนี่ยครับผมตรงซอยหทัยราษฎร์35ครับผม ไปเราก็จะพาไปดู ไม่ได้มานานแล้วผมเราจะมาอัปเดตกันนะผม ว่ามีอะไรน่ากินหรือเปล่าครับผมยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าครับผม ตลาดสด มีเสื้อผ้ามีอะไร โอ้โหตรงนี้ขายผักขาย นี่ยังเหมือนเดิมครับผม เนี่ย ขายไก่ขาย โอ้ โอ้รองเท้า รองเท้าก็สวยครับผม โอ้โห โอ้ ปลาทอดด้วย โอ้ มีไก่มีหมูครับ โอ้ไก่ครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนอาหารป่าครับผม อาหารป่าโอ้มีไก่บ้านด้วย ไก่บ้าน ผักหวานครับผม อ๋อ อันนี้
จ้า
มีปลา
ขอบคุณค่ะ
โอ้ ผักแกนขมเนาะ
จ้า
ผักแกนขมแมงจับเต่าโอ้ นี่ก็เป็นเห็ด อะไรอย่างวะ
ข้างล่างอีหลีบ่
เออ
ตัวเฮาบ่
ไม่ได้มานานโอ้โหอาหาร เยอะครับผมโอ้กั้งก็มีครับผมกั้ง เห็ด หอยครับผม โอ้ ได้มานานแล้วไม่ได้มานาน โอ้อาหารป่าเยอะแยะเลยครับผม โอ้ครับผม ไส้หมูครับ ไส้ตัน โอ้อาหารป่าเยอะมาก เดินดูก่อนครับ เดินดูก่อนเดินดูให้ทั่วก่อนแล้วผมค่อย ซื้อครับผมไม่ได้มานานโอ้โหมีคนเนื้อด้วยครับ โอ้โห ซอยจุซอยจุ ซอยจุ โอ้ยคนเยอะครับคนเยอะ แต่ก็ต้องใส่แมสป้องกันมันทุกคนนะครับผม โอ้ปลาครับผม โอ้ปลาก็มีครับผมปลา ก็เป็นพวกอาหารป่า โอ้ แล้วก็ซ่อมเลย เป็นผักขี้ริ้วครับผม มีอาหารข้าวสำเร็จก็มีครับผมลาบพงลาบเป็ด โอ้ผักครับผม ดงดักดงดักแด้ กินไหม กินอะไร
เขาทอดยัง
ฮะ
ทอดแล้วติ
อันนี้กินได้เลยป่ะป้า
กินได้เลยค่ะ
อ่า
อาจารย์หนึ่งค่ะ
เออ
ยายใช้ยัง
นะครับ
เลยจ้า20ค่ะ20 บาท อันนั้น25
ป่นยังครับ ป่นปลาทู
อะไรไม่สิกโด
โอ้ครับผม กินก็เยอะครับผมของกินก็เยอะ ของกินโอ้โหแซ่บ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  ไก่ครับผมไก่ไก่ โอ้ โอ้น่ากินจังเลยครับผม ไก่ตัวละ100ตัวละ50คนละครึ่งไก่อบโอ่ง แกงเห็ดโอ้นี่นี่นี่ เออแกงเห็ด
40 บาทจ้ะ35จ้ะชุดแกงมีบวบมีฟักทองค่ะ
อืม
ค่ะอย่าลืมเห็ดนะขอบคุณค่ะ เห็ดสดจ้าสั่งได้นะคะ กลับเลยนะพ่อ
เออ นี่ครับผมเราก็จะกลับแล้วครับผม เราย้อนกลับแล้วครับผม ได้เห็ดกลับ มา ได้เห็ด นะครับ แล้วเราก็จะกลับครับผมกลับ สุดยอด เราก็จะ เดินกลับแล้วผม นะครับ คนกำลังเลิกงานเขาก็มาซื้อกับข้าวกันที่นี่ครับผม ไปเยอะแยะเลยครับผม ตรงนี้เขาจะทำเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหม่ครับตอนมาใหม่ๆ โอ้หลายพันเดือนผ่านไปก็ยังไม่มีครับผมตั้งแต่โควิดมาตรงนี้เขาก็เริ่ม ทำตรงนี้ครับผมเพิ่งเห็นครับผม เขาเพิ่งอ๋อตรงนี้ก่อนยังไม่มีครับผม โอ้ โอ้วางตรงนี้ครับผม
ตังเปาตังเปา
อ๋อปลา
อร่อยไหมครับ
โอ้เขียดก็มี
อร่อยสดๆขวดละ10 บาทค่ะ
อันนี้ก็เป็นเขียง หมูเขียงไก่ครับผม อันนี้ก็เป็นมะพร้าว อันนี้ก็เป็นขายเครื่อง พัดลมครับผมพัดลมมือสองครับผมพัดลมมือสอง พัดลมมือสองก็มีครับผม โอ้ครับ โอ้ย ครับ โอ้ผักเยอะแยะโอ้โหลิ้น ย่างลิ้นครับผมย่างลิ้น อ๋อ ของผัดหนม กุ้งกั้ง50ครับ เสื้อผ้า มีเยอะแยะครับผม ข้าวเหนียวสักถุงนะ ถุงละ5 บาท ต้อง โอเคครับ โทษครับ โอ้เสื้อผ้าเยอะแยะโอ้โหเก่ง สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม โอ้ เออ เสื้อผ้าสวยๆ แล้ว กลับแล้วครับผม 6:30พอดีครับผม กำลังโอเคเลยกำลังเดินกลับ ครับผม ก็จะกลับบ้านแล้วครับผม แล้วอาร์ตออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม แล้วคลิปหน้าจะมี อะไรใหม่ๆหรือพาไปชมที่ไหนหรือไปอัปเดตที่ไหนก็คอยติดตามชมดูครับผม อาร์ตออนทัวร์ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ นี่ครับผม บรรยากาศ ตอนที่ออก จากตลาดครับผม นั้นรถก็จะมันติดอย่างเงี้ยครับผม คน งานกำลังเลิกงาน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอก็คอยติดตามชมดูครับผมวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ